สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับผมเป็นเลขเด่นตารางนะครับ สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆในงวดที่แล้วนะครับวันที่สิบห้าเนาะนะครับก่อนไปรับชมงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเดี๋ยวเรามาดูผลแล้วก็สรุปว่า เลขเด่นตารางเข้าตัวไหนบ้างนะครับผม สำหรับนะครับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆตัวเด่นตัวฟันผมนี่หลุดนะครับ หลุดนะครับผม ตัวเด่นตัวฟันนี่หลุดนะครับมาแค่ในเลขเด่นตารางนะครับผม ก็ผมเน้นไปที่เนาะให้เด่นวิ่งที่แปดแล้วก็วิ่ง วิ่งลูดที่แปดแล้วก็เด่นหนึ่งนะครับในงวดที่แล้วนะครับผมผลที่ออกนะครับหกศูนย์สี่สามสองหกนะครับพี่ๆ เลขเด่นตารางนะครับเลขเด่นตารางมาแค่ มาแค่เลขสองนะครับเลขศูนย์นะครับผม นะครับมาแค่เลขสองเลขศูนย์ นะครับ แล้วก็ เลขเก้านะครับอันนี้สองเก้าเนาะนะครับเขียนผิดนะครับพี่ๆ สามสองเก้าเนาะนะครับผม สามสองเก้านะครับอันนี้สามสองเก้านะครับผม สี่สามสองเก้าเนาะ ก็นี่ครับผม ก็มาแค่ในตัวเด่นนะครับเด่นเนาะ ในตารางก็เข้าสามเข้าสามหลุดสามนะครับผมส่วนจับคู่สองเก้านะครับผมไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะครับพี่ๆผมต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผม ก็ให้ไปที่แปดสองเนาะแปดสองแล้วก็ศูนย์สองนะครับผม เสียดายนะครับงวดที่แล้วผมชอบแปดไม่มานะครับผมก็งวดนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางในงวดนี้นะครับผมแนวทางในงวดนี้ก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับช่วงนี้ก็ เดินติดติดขัดขัดนะครับพี่ๆก็ มาบ้างไม่มาบ้างนะครับผมเนาะก็งวดไหนมาผมก็ดีใจกับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับงวดไหนหลุดก็ผมต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับสำหรับแนวทางนะครับผม สำหรับนะครับ เลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับพี่ๆ ตัวเด่นนะครับที่ผมจะให้ไปในงวดนี้นะครับ แปดนะครับผม หนึ่งนะครับ สาม ห้า สี่ แล้วก็เจ็ดนะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับมีสี่มีเจ็ดมีแปดมีหนึ่งมีสามมีห้านะครับสลับเลขเด่นตารางนะครับผม สำหรับนะครับเลขชุดสองตัวนะครับพี่ๆเลขชุดสองตัวนะครับ วันศุกร์ไม่แน่ใจว่าจะมีเบิ้ลหรือเปล่านะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะจับเลขเบิ้ลให้ด้วยนะครับสองชุดนะครับผม ส่วนชุดสองตัวเด่นนะครับที่ผมคิดคำนวณได้นะครับ ก็จะมีนะครับผม แปดสามนะครับ แปดห้า หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะครับผม ห้าสาม เจ็ดห้า เจ็ดสี่ แล้วก็ แล้วก็นะครับผมจะเป็นที่ สามหนึ่งนะครับ แปดสาม แปดห้าเนาะหนึ่งสี่ หนึ่งแปด ห้าสาม เจ็ดห้า เจ็ดสี่ แล้วก็สามหนึ่งนะครับผม ส่วนนะครับ เลขเบิ้ลนะครับผมผมจะให้ไปหนึ่งคู่ก็แล้วกันนะครับผมก็จะเป็นในที่ แปดแปดนะครับผมสลับเลขเบิ้ลนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับผม ส่วนในเลขชุดสามตัวนะครับเลขชุดสามตัว ชุดสามตัวนะครับผมให้ไปที่นะครับ สี่ เจ็ด สี่ แปด แปด สาม แปด ห้า สาม แล้วก็จะเป็นนะครับผม ห้า หนึ่ง แปด นะครับผม นี่เลยนะครับสลับเลขสามตัวนะครับ ส่วนเลขนะครับผม ที่ผมจะเน้นให้นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับพี่ๆหวังว่าคงคงมาในตัวที่เน้นตัววิเคราะห์นะครับผม ถ้าใครไม่ชอบนะครับที่ผมจับคู่ให้นะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาพิจารณาในเลขเด่นตารางได้นะครับก็รู้สึกว่าจะหลายงวดนะครับที่ผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับในตารางนะครับก็คือว่าผมจับคู่ไม่โดนเนาะนะครับอย่างงวดล่าสุดก็สองเก้านะครับผมก็ไม่ได้จับให้นะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับนะครับผม ที่ ตัวเด่นที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นในที่ แปดสามนะครับ หนึ่งสี่ เจ็ดห้า แล้วก็หนึ่งแปดนะครับผม นะครับส่วนเลขเบิ้ลนะครับก็คู่เดียวนะครับที่ผมให้ไปนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนสามตัวนะครับพี่ๆสามตัวผมให้ไปที่ ห้าหนึ่งแปดนะครับ แปดแปดสามนะครับผม นี่ครับ ส่วนนะครับผมตัวเด่นนะครับเลขตารางนะครับ ตัวเด่นเลขตาราง ตัวเด่นนะครับเลขตารางนะครับในงวดนี้นะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่นะครับผม ผมให้ไปที่ เลขแปดนะครับ เลขแปด แล้วก็ เลขแปดแล้วก็ เลขห้านะครับผมเนาะแปดแล้วก็ห้านะครับพี่ๆแปดแล้วก็ห้านะครับผม ส่วนตัววิ่งลูดนะครับตัววิ่งลูดนะครับผม ตัววิ่งลูดผมยังชอบนะครับผมยังชอบเลข แปดนะครับพี่ๆถ้าใครชอบก็ตามผมได้นะครับถ้าใครไม่ชอบก็ เอาตัวเลขไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นได้นะครับไม่ต้องตามผมทุกตัวนะครับผมเนาะสำหรับในงวดนี้ผมก็ขอให้มาในตัวนี้นะครับขอให้ปังๆนะครับขอให้แตกสามตัวนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ